สวัสดีค่ะ วันนี้แจนพามาดูการปูพลาสติกคลุมดินคลุมวัชพืชนะคะ ที่บ้านสวนของแจนปูพลาสติกคลุมดินไว้ประมาณน่าจะสัก 80% แล้วค่ะ ข้อดีของการปูพลาสติกคลุมดินนะคะ สวนของเราจะค่อนข้างสะอาด เวลาเดินจะไม่ค่อย ต้องกลัวว่าจะมีสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษนะคะ มันจะมองเห็นได้ชัด อายุการใช้งานแจนก็ไม่ค่อยจะแน่ใจเหมือนกันว่าจะอยู่ได้นานสักกี่ปีนะคะ แต่ว่าแจนก็ปูพลาสติกคลุมดินไว้ประมาณ ปีกว่าแล้วค่ะ ก็จะเดินง่ายนะคะ แต่ก็จะมีบางส่วนนะคะ หญ้าบางตัวที่ พลาสติกคลุมดินก็เอาไม่อยู่ค่ะ จะเป็นหญ้าจำพวกที่สามารถเลื้อยได้นะคะ มันจะงอกบริเวณที่เราไม่ได้ปูพลาสติกคลุมดินแล้วก็เลื้อยมา บนพลาสติกคลุมดินของเราค่ะ ตัวนี้เราก็จะต้องคอยถอนออกค่ะ ปูไปได้เยอะแล้วค่ะ แต่ว่าก็จะยังมีบางจุดที่เรา ยังไม่ได้ปู มันก็จะมี เลื้อยขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ หญ้าพวกนี้เลื้อยได้นะคะ ก็ จะคอยเลื้อยขึ้นมาบนพลาสติกคลุมดินของเราค่ะ ที่สวนแจนปลูกมะพร้าวเป็นหลักนะคะ ก็เลยจะมีทางมะพร้าวหล่นมาเกะกะบ้างก็ จะต้องคอยเก็บออกค่ะ แจนพามาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่พลาสติกคลุมดินของเราเอาไม่อยู่ค่ะ จะเป็นหญ้าที่มันเลื้อยๆขึ้นมา อย่างนี้ค่ะปูพลาสติกคลุมดินหมดแล้วค่ะ แต่หญ้าก็ เลื้อยขึ้นมาอยู่บนพลาสติกคลุมดิน ต้องคอยถอนออกค่ะ มันจะเป็นชายขอบระหว่างที่สวนของแจนกับสวนข้างๆนะคะ ตัวหญ้าพวกนี้มันก็จะเลื้อยมาจากสวนด้านข้าง เมื่อวานแจนถอนไปแล้วค่ะ ทำให้ดูว่าเหลือเฉพาะเศษใบไม้นะคะ แต่จริงๆแล้ว หญ้าที่เลื้อยขึ้นมาอยู่บนพลาสติกคลุมดิน ถอนได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นกองใหญ่เลย ตรงนี้ก็จะต้องหาวิธีจัดการเพิ่มเติมนะคะ นี่ก็อีกกองนึงค่ะ ถอนขึ้นมาได้ เดี๋ยวจะเอาเศษวัชพืชพวกนี้ไปทำปุ๋ยอีกทีค่ะ ตรงนี้นะคะยังไม่ได้ถอน เศษวัชพืชเลื้อยขึ้นเต็มพลาสติกคลุมดินของเราเลยค่ะ แจนทำคลิปนี้มาให้ดูนะคะ เผื่อคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อพลาสติกคลุมดิน จะได้ทราบข้อดีข้อเสียของมันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ แถมท้ายให้ดูค่ะ อันนี้เป็นพื้นดินบริเวณใต้พลาสติกคลุมดินของเรานะคะ หญ้าจะตายหมดเลยค่ะ แต่ว่าที่เห็นต้นเล็กๆขึ้นมานะคะ เพราะว่าพลาสติกคลุมดินของแจนมันเปิดออกค่ะ ไก่มาเขี่ยแล้วก็หมุดมันหลุดนะคะ ก็เลย พลาสติกคลุมดินเปิดอยู่ ก็จะมีหญ้าที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาปะปลายนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็คือหญ้าจะตายทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนบริเวณนี้ยังไม่ได้ปูพลาสติกคลุมดินนะคะ หญ้าขึ้นสูงเลย เดี๋ยวจะต้องหาเวลามาปูเพิ่มค่ะ สังเกตดูนะคะ หญ้าขึ้นเยอะเลย หญ้าแบบนี้ตายหมดนะคะ จะเหลือเฉพาะส่วนที่มันสามารถเลื้อยได้ มันก็จะเลื้อยขึ้นมาบนพลาสติกคลุมดินของเราค่ะ